จเจ้าเรียกการมาการไปของจิตนะการมาการไปนะจิตทุกคนจะมีการมาการไปทั้งหมดเพราะว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเกิดดับตลอดนะอาทีนี้เราค่อยๆฟังดีๆ เราจะรู้เรื่องกรรมอย่างถูกต้องและเราจะได้ไม่ไปแก้กรรมแบบผิดผิดนะและกรรมจะได้ถูกลบล้างไปอย่างถูกต้องจริงๆและจะได้สิ้นกรรมจริงๆรศงนะรัศดา,าอธิบายอย่างนี้ว่าขณะที่จิตเรามีการมาการไปเนี่ยคือจิตเนี่ยมันมีการเคลื่อนไปตั้งอาศัยในอารมณ์อื่นในที่อื่น ที่ตั้งของจิตเนี่ยจะมี4อย่างดังนั้นเวลาจิตเคลื่อนออกไปเนี่ยถ้าเราไม่ไปคิดไปนึกไปรู้สึกมันก็จะมาอยู่ในกายสีธาตุนี้เป็นที่ตั้งของวิญญาณหรือของจิตเรานะดงนั้นจิตเราจะบนอยู่แค่สี่ธาตุนี้เป็นหลักดังนั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจเมื่อสักครู่เนี่ยบางทีเราก็ไปจำได้หมายรู้ในอดีตบางทีเราก็ไปปรุงแต่ง บางทีเราก็ไปเกิดความรู้สึกสุขทุกข์พอใจไม่พอใจบางทีก็กลับมาที่ลมหายใจจิตจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้สี่ธาตุนี้จึงเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณหรือจิตของเราอ่ะดูดีๆนะจิตเราไปตั้งตรงนี้นะสี่อารมณ์นะสี่อารมณ์ผู้เจ้าเรียกว่าวิญญาณถิติที่ตั้งวิญญาณนะที่ตั้งวิญญาณเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาพราะองค์เรียกว่ามันมีภพดังนั้นผืนนาคือภพคือที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณดังนั้นการที่จิตออกไปรับรู้อารมณ์คือจิตไปมีที่ตั้งนะเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาตินะ ดังนั้นเมื่อมเมล็ดพืชมีที่ตั้งมเมล็ดพืชจะงอกขึ้นมาการงอกเรียกว่าชาติการที่มันไปมีที่ตั้งเรียกว่าพบนะพบกับชาติพระศาสดาตรัสแยกกันอย่างนี้ให้เราเข้าใจอย่างนี้นะ,ะเมื่อเมล็ดพืชงอกมาเป็นต้นเป็นชาติแล้วจะจบด้วยชราและมรณะต้นพืชจะตายแก่ตายนี่คือวงล้อของ การเกิดของจิตนะนี่หนึ่งวงรอบเป็นอย่างนี้นพระองค์อุปมาอีกว่าการที่จิตไปตั้งเนี่ยนอกจากเรียกพบแล้วยังเรียกว่ากรรมพระองค์อุปมาว่ากรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีกรรมพระสูตรแรก เมล็ดพืชปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีพบเมล็ดพืชเหมือนกันจัดผืนนาเหมือนกันนี่เรียกพบและโตมาเป็นชาติอันนี้เมล็ดพืชเหมือนกันผืนนาเหมือนกันปลิวตกลงไปเรียกว่ากรรมเวลางอขึ้นมาเรียกว่าวิบากของกรรมคือผลของกรรมต้นพืชที่โตมาก็เพราะผืนนาซึ่งผืนนานั้นแบ่งเป็นสามระดับ ผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดีผืนนาเลวก็คืออกุศลกรรมบทสิบเป็นผืนนาเลวผืนนาดีคือกุศลกรรมบทสิบไปดูพระสูตรที่องค์บอกถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปนั่นคือขณะที่เรานึกเราคิดเรื่องใดก็ตามจิตสร้างผืนนาแล้วจิตไปตกอยู่ที่ผืนนาแล้วคือจิตไปสร้างภพหรือไปสร้างกรรมอันเดียวกัน ดังนั้นทุกอารมณ์ทุกความคิดคือภพทุกอารมณ์ทุกความคิดคือกรรมทุกอารมณ์ทุกความคิดคือวิญญาณถิติที่ตั้งของวิญญาณให้ทราบโดยอุปมาอย่างนี้ที่าศาสดาบัญญัติเอาไว้พระองค์กำลังพยายามอธิบายเรื่องกรรมให้เราเข้าใจอย่างถูกต้องเพื่อเราจะได้ไม่ไปแก้กรรมอย่างผิด,ผด พอเรารู้แล้วว่ากรรมคืออะไรมันคือความคิดความนึกของเรานี่เองโยมสามารถไปดึงความนึกคิดของคนข้างๆออกมาได้ไหมไม่ได้นะคนข้างๆก็มาดึงความนึกคิดของเราออกไปไม่ได้แล้วโยมคิดว่ามีใครในโลกมาดึงความคิดเราออกไปได้ไหมไม่ได้ขณะที่โยมคิดอกุศลอยู่เนี่ยจะมีหมอเวทมนต์คาถา หมอทรงหมอดูหมอดวงอะไรที่จะดึงความคิดอกุศลโยมออกไปได้ไหมไม่มีทางเลยไม่มีใครในโลกแก้กรรมให้ใครได้และไม่มีพิธีกรรมใดๆคนนี้กำลังนั่งก่อกองไฟอยู่เราไปก้มกราบกองไฟแล้วความคิดอกุศลเราจะหายไปไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นได้นะโยมจะไปเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามนะ เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์มาลดตัวมาดื่มมากินนะเอาเข้าวสารเสกเอาทรายเสกเอาดินเสกมาใส่ตัวเองเพื่อให้ความคิดอกุศลหายไปทำได้ไหมทำไม่ได้เลยนะยมทํากับตัวเองก็ก็สามารถรู้ได้เป็นปจัจจตังนะว่าความคิดอกุศลทั้งหลายไม่สามารถดับไปจากเราได้ แต่ความคิดอกุศลทั้งหลายนั้นดับได้ด้วยอาณาปานสติพระองค์บอกอาณาปานสติอันบุคคลจเจริญกระทําให้มากแล้วย่อมยังอกุศลธรรมทั้งหลายนะให้ดับไปได้เหมือนฝุ่นทุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นทุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปตามกวรแก่ฐานะ ดังนั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกความคิดอกุศลจะดับไปทันทีเพราะเราย้ายจิตจากอารมณ์หนึ่งมาอยู่อีกอารมณ์หนึ่งนั่นเองนะนี่หลักง่ายๆจิตรับรู้ได้ทีละอารมณ์จิตรับรู้สองอารมณ์ควบกันไม่ได้นี่เป็นธรรมชาติเลยนะ ผูเจ้าบอกเลยว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพูบุ์ได้วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณอาศัยสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้มันอาศัยได้ทีละอารมณ์อารมณ์อารมณ์เหมือนแสงส่องไปที่ฉากแสงตั้งได้ที่เดียว พอไม่มีฉากแสงถึงจะไปตั้งในที่อื่นอีกพอฉากอื่นอีกดับไปอีกแสงถึงจะไปตั้งในฉากอื่นได้อีกผู้เจ้าเปรียบเหมือนแสงที่ส่องมาที่เรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างด้านทิศตะวันออกฝาเรือนด้านทิศตะวันตกแสงจะมาปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกถ้าฝาเรือนไม่มีผู้เจ้าถามสาวกแสงไปที่ไหนสาวกบอกแสงไปปรากฏที่ดินผู้เจ้าบอกถูกต้องผู้เจ้าบอกถ้าดินไม่มีล่ะ สาวกปกแสงจะไปปรากฏที่น้ำํำผู้เจ้าบอกถูกต้องถามสาวกต่อถ้าน้ําไม่มีล่ะสาวกบอกแสงยังไม่ปรากฏผู้เจ้าบอกถูกต้องนะถ้าฉากไม่มีคืออารมณ์ไม่มีวิญญาณจะไม่มีด้วยวิญญาณกับนามรูปอาศัยกันในการเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวทําให้การเกิดมีขึ้นไม่ได้ต้องอาศัยสองอย่างคู่กันผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ อารมณ์เป็นสิ่งที่ถูกรู้โดยจิตอารมณ์มีสี่ธาตุเป็นอารมณ์รูปเป็นอารมณ์เวทนาสัญญาสังขารมีอยู่ในตัวทุกคนทุกคนมีห้าธาตุนี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทุกคนถูกเรียกว่าสัตว์แปลว่าผู้ยึดติดบาลีใช้คำว่าสัตตะสัตตาสัตโตหรือสัตตานังสัตว์คือผู้ยึดติด กำลังยึดถือว่าจิตเป็นตัวเราของเราและเมื่อยึดถือจิตแล้วหรือวิญญาณแล้ววิญญาณน,นั้นหรือจิตนั้นจะถูกเรียกว่าวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่ที่ธาตุอันสามปานกลางหรือปราณีตวิญญาณน,นั้นก็ไปตั้งอยู่ในสีธาตุนี้อีกทีหนึ่ง แล้ววิญญาณของสัตว์นั้นก็เข้าไปถึงทับจับฉวยยึดเอาธาตุที่รู้นั้นเป็นของเราอีกทีหนึ่งอีกหลงหลายชั้นเห็นไหมพอมาตั้งในรูปเนี้ยเราก็ยึดว่านี่รูปของเราพอไปตั้งในเวทนาสุขทุกข์เราก็ยึดว่าสุขของเราทุกของเราอีกนี่คือความหลงของสัตว์หลายชั้นดังนั้นทั้งห้าธรรมชาติเนี้ยเรากำลังยึดถือว่าเป็นเรานี้เป็นระบบของกรรม ดังนั้นระบบของกรรมจะมีหนึ่งวิญญาณไปตั้งอาศัยในผืนนาตัวผืนนาเนี่ยเป็นกรรมที่แท้จริงผืนนาที่ประกอบด้วยด้วยวิญญาณที่ไปตั้งอาศัยจะถูกเรียกว่าเจตนาพราะองค์จึงเรียกอีกอย่างว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมถ้ามีแต่ผืนนาไม่มีจิตไปรับรู้ก็ไม่มีอะไรรู้ว่ากรรมมีต้องมีจิตไปรับรู้ นั่นคือเจตนาก็เป็นกรรมนะตัวกรรมเพียวๆคือตัวผืนนาตัวสี่ธาตุที่เปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนมเมล็ดพืชเมล็ดพืชเปลีวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีกรรมสี่ธาตุนี้เป็นสิ่งที่ถูกรับรู้โดยจิตจิตเป็นธาตุรู้อันนี้ถูกรู้โดยจิตทั้ง5ขันเนี่ยคือระบบของกรรมนั่นเอง